สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Elite Auto Hub วันนี้เราจะพาคุณไปชมรีวิวเต็มรูปแบบของ สองพันยี่สิบห้า Mitsubishi Giant Gypsy รถยนต์ที่มาพร้อมดีไซน์ล้ำยุค และสมรรถนะที่น่าทึ่งมาดูกันว่าเจ้า Giant Gypsy คันนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้างเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก สองพันยี่สิบห้า Mitsubishi Giant Gypsy มาพร้อมรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งและดุดันมาสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและเส้นทางออฟโรดด้านหน้าของรถถูกออกแบบด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ พร้อมไฟหน้าเลดที่ให้แสงสว่างคมชัด และไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ กันชนหน้าถูกออกแบบให้สามารถรองรับแรงกระแทกได้ดีเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ลุยทุกเส้นทางด้านข้างมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาดใหญ่ ดีไซน์สปอร์ต พร้อมซุ้มล้อที่เสริมให้ตัวรถดูแข็งแรงมากขึ้นเส้นสายของตัวถังถูกออกแบบ ให้ดูมีมิติและโดดเด่นอย่างชัดเจนด้านท้าย มาพร้อมไฟท้ายเลดแบบใหม่ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวรวมถึงสปอยเลอร์ท้าย ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ด้านอากาศพลศาสตร์มาดูกันที่สมรรถนะของ สองพันยี่สิบห้า Mitsubishi Giant Gypsy ขุมพลังของรถคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ สองจุดสี่ ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุด สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด พร้อมระบบ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ที่ให้การยึดเกาะถนนที่ยอดเยี่ยมในทุกสภาพการขับขี่ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนมาเป็นพิเศษ เพื่อรองรับทั้งการขับขี่ในเมืองและออฟโรด ระบบเบรกมาพร้อมดิสเบรกทั้งสี่ล้อชอเพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกใช้งานไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดน้ำมันโหมดสปอร์ตและโหมดออฟโรดที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะในเส้นทางทุรกันดารเข้าสู่ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบห้า Mitsubishi Giant Gypsy การออกแบบภายในให้ความรู้สึกหรูหราและล้ำสมัยใช้วัสดุคุณภาพสูงตัดเย็บอย่างประณีตแผงคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางแบบ จี พี เอส เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารระบบเสียงรอบทิศทางจากแบรนด์ชั้นนำช่วยให้การเดินทางเพลิดเพลินมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone และช่องชาร์จ ยู เอส บี ทั้งแถวหน้าและแถวหลัง พื้นที่ภายในกว้างขวางสามารถรองรับผู้โดยสารได้อย่างสะดวกสบาย ด้านระบบความปลอดภัย สองพันยี่สิบห้า Mitsubishi Giant Gypsy จัดเต็มมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนมุมอับสายตาและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน รวมถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยเพิ่มความปลอดภัย ในทุกการขับขี่โดยรวมแล้ว ส สองพันยี่สิบห้า Mitsubishi Giant Gypsy เป็นรถที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ สมรรถนะและฟีเจอร์ที่ทันสมัยเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่สามารถตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการผจญภัยนอกเมือง ถ้าคุณกำลังมองหารถที่มีความแข็งแกร่งและความหรูหราในคันเดียว Giant Gypsy คันนี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Elite Auto Hub เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆแล้ว พบกันใหม่ในคลิปถัดไป